เหยียนเจินนะคะเลี้ยงไปเรื่อยๆอ่าชูดเองเลยดีกว่า
ไปเลยไปเลย
double fast break ขึ้นมาได้
นี่โอ้
travelling ครับตรงนี้ ต้องเปลี่ยนตัวนะครับ
อ๋อทำไมเปลี่ยนทีทั้งสองคน
ลงเล่นนักกีฬายอดเยี่ยม และผู้เล่นจากเทรลอินเตอร์เนชั่นแนลสกูล เอาสิริพรอัมพวาหมายเลขสิบสอง
ทำไมเอาออกทั้งสามคนทีเดียว
ลงไปเสิร์ฟที่
เยอะมาก
ห้ามเหยียนเจินนะคะเลี้ยงเข้าไปเราทำฟาวล์นะคะ
ฟาวง่ายจัง เขานำไปสิบ
ชูดโดยหมายเลขสี่
ก็ถ้ากรรมการไม่ให้ฟาวล์ถ้าเขาประท้วงมาก็ซวย
ห้ามเหยียนเจิน
ลงอยู่แล้วแหละ
มันมีกล้องถ่ายวิดีโอไว้ไหมเหมือนโอลิมปิกอะไรแบบเนี้ย
เอาไม่ลง ฮะ ไม่รู้เหมือนกันคงมีแหละ
จำจริงว่าจะไม่ลงมาแต่ง่วงนอนมากเลย
เขาน่าหลับไปแล้ว
แล้วชะนีสู้ๆค่ะชะนี ไม่ลงตายแล้ว
แม่ทีมไทยเรา ยัง rebound บอลไม่ดีครับ
โอ้ตาย
แต่ defense มาได้ครับ steal บอลมาได้ลูกนี้
แล้วก็
แล้วขึ้น ได้ฟาวล์ครับ
นะคะหมายเลข
อาจารย์วีเอกครับให้สองคะแนนนับครับแล้วก็ได้ฟาวล์หมายเลขสิบเอ็ดของ หยงเหยินชู
หมายเลขสิบเอ็ดค่ะดีจ่าเจี้ยฟาวนะคะ
สู้ๆค่ะ เอาให้ลงค่ะเอาให้ลง
ฟรีโทษหนึ่งครั้งครับ สกอร์เสมอกันอยู่แปดแปด ตรงนี้ไม่ลง rebound ไว้ได้ที่หยงเหวิน โดนทีมไทยโดนสปอนเซอร์ ออสตาสปอนเซอร์จังยิงไกล
ชูค่ะ ลง
เฮ้ยแต้มอ่ะ
มาการินเอี่ยมประจำครับสิริชัยราชวิทยาลัยส่งเข้าประกวด
สวยมากค่ะ แต้มเลยอ่ะ
สามคะแนนนำไปเป็นสิบเอ็ดต่อแปดครับ
หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ ส่งให้กับ
อยู่ต้องกรอบต้องไก่แทนที่น่าจะให้สักสี่
ห้ามเหยียนเจินเลี้ยงเข้าไปเองถึงห่วงไม่ลงแล้วค่ะ
ไอ้นี่ก็ สองแต้มครับ
คือทางทีมไต้หวันเนี่ยนะคะคือทักษะเขาเวลาเล่นเนี่ยถ้าเกิดเขาข้ามได้เขาถึงห่วงเลย
ใช่เขาเขาได้เขาถึงห่วงเลยค่ะ
หมายเลขสี่ค่ะของทีมไต้หวันตอนนี้นำพาบอลมาสู่ฝั่งไทยนะคะ ชูตลงแล้วนะคะ โดยหมายเลขสิบสอง ซูวีจิงเซนเตอร์ของเขาตัวสูงใหญ่กว่าของเราซึ่งเราจะเสียเปรียบตรงนี้อยู่ตอนนี้นะคะ
มีคำถามมาครับคุณนก ว่าทำไมทรงผมของไต้หวันถึงได้เหมือนกันหมดทุกคนเลย
เขาเป็นระเบียบดีค่ะ
บอกว่า
เป็นผู้หญิง หมายเลขสี่แล้วนะคะถึงห่วงโดนทิปไปหนึ่งทีแล้วเราก็ทำฟาวล์ไปตอนนี้ ทำดีนะอย่างนี้
ทิปไว้ได้นะครับแต่ว่ากรรมการดีเด่นเห็นว่าเป็นการโดนแขนผู้เล่นของหยงเหลียง
แต่ว่าฟาวล์ค่ะ
ทำไมฝั่งเขาฟาวเยอะจังเลย
ได้ลูกโทษสองครั้ง
สี่คนเรา
สามครั้งสามครั้ง
ห้ามเหยียบชนนะคะ
ไม่เข้าไม่เข้า
ไม่ลง
ไอ้อะ
ไออีดอกนี้ฉุดไม่ลง
ลูกแรกไม่ลงครับ
สามรอบ
หยงเหลียงแชมป์สิบห้าปีจากไต้หวัน
ไม่ลงค่ะไม่ลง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 
อันนี้ไปอัพคลิปลงยูทูบดีกว่า
ไม่ลงไม่ลง
อีดอกไม่ลงไม่ลง
ไม่ลง
ไม่ลง
เชี่ยลง
ชูลงไปแล้ว
ลงแล้วครับ ตามมาเป็น
สิบสามต่อสิบเอ็ดค่ะ
ออสตาสปอนเซอร์ครับ เนี่ยครับนักกีฬายอดเยี่ยม สองพันสิบสอง
เอา
ส่งข้ามครับ โดนตัดบอลเข้าที่หยงเหลียนหยงเหลียนขึ้นลูกนี้สแมชนะการนันทศรีบอสโกพิทักษ์
ไปแล้ว
อัมพวา สิรินธร เทล อาตอลิน จับยิงครับไม่ลงครับแต่ rebound ไว้ได้ลูกนี้ ออสตาสปอนเซอร์ขอเปลี่ยนตัว
เออ มันลุกจนปวดหลังนะแก
โอ้ย ออกเองนะคะนี่
คนพากย์ไม่มันเลย
โฟร์สิบ
เฉพาะกิจค่ะเฉพาะกิจ
เอาคนภาคมวยเลยไหม
เปลี่ยนตัวค่ะหมายเลขห้าลงมาแทน
เฉพาะกิจ
เอาคนพากย์แข่งไอ้เรือยาวอ่ะ
ครับ แทนหมายเลข
หมายเลขห้าหน้าตาน่ารักด้วยนะคะใช่รุ่ยหยี
เฮ้ยเฮ้ยยังยังยังเฮ้ย
ใช่ลูกหยี
ทีมไต้หวันมีแต่แบบว่าจบมาเป็นหญิงแท้
มันแข่งคงหนัก เอาครูบเอา เอาครูปกรณ์มายังจะมันอยู่เลย
ครับ
โรงเรียนเขาก็จะให้ไว้ผมยาวได้แต่
เฮ้ย
โอ้กว่าจะได้แต่ละแต้ม
ทางสว ฝั่งโรงเรียนราชการของฝั่งเรานี่
เขาจะอ่านได้ได้ถึงสิบนาทีไหมนี่
ไม่อนุญาตให้เด็กไว้ผมยาวแล้วแต่โรงเรียนด้วยค่ะ
ครับ
บางโรงเรียนก็ไว้ผมยาวได้แต่ส่วนมากนักกีฬา
บล็อกสกรีนครับดูครับของไต้หวัน
ก็จะไว้ผมสั้นกัน
ห้ามโดนแขนถ้าโดนแขนเราจะฟาวล์รู้แล้ว
กับไอ้ตรงกลางเนี่ย
ออสตาสปอนเซอร์ตามอยู่นะครับสิบสาม
ห้ามส่งลูกข้ามเส้นตรงสีขาว
สิบสามต่อสิบห้า
ว้าว
ตามอยู่สองคะแนนนะคะ ตอนนี้อยู่ใน quarter ที่หนึ่งค่ะ ตอนนี้เหลืออีกสามนาทีสามสิบห้าวินาที
สามนาทีครึ่ง
โค้ชเขาไม่พูดอะไรเลย
จานลงสกัดกั้นครับลูกนี้ หมายเลขสิบสามครับของออสตาสปอนเซอร์วารุณี กิจรักษาน้องหานวิทยาคมอุดร
หมายเลขสิบสี่
สิบสี่ครับ
หมายเลขสิบสี่ค่ะ
สุวิลากลั่นบุตร
ตอนนี้ ไต้หวันนะคะ ส่งบอล
เดี๋ยวนะครับ
เกิดอะไรขึ้นจากกรรมการ
Did not stop Never mind เป็นแมตช์กระชับมิตร
เล่นอะไรกันเนี่ย
ลิงชิงบอล
โอ้โหเล่นลูกนี้ได้ครับสิริ พร แม่จันเทล
โอ้ ของเราจะโดนตัดบอลได้บ่อยนะคะ ตอนนี้ทางทีมไต้หวันก็จะมีแผนการวิ่งของเขาอยู่นะคะ เมื่อสักครู่นี้ก็คือ เวลาส่งบอลกันด้านข้างนี่ไต้หวันค่อนข้างจะมีทีมเวิร์คของเราก็มีทีมเวิร์คค่ะ
เหลือสองนาทีครึ่งครับ ลูกสาวเซียนป่องครับลูกนี้คนนี้ อยู่เทรล จังยิง
อ่า
น้องหานก็ลูกนี้ไม่ลงครับ rebound ได้จัด ยัดลงไปสองคะแนน
ตามมาเป็นสิบห้า
สิบสี่
ต่อสิบห้านะคะ ตอนนี้สิบห้าเท่าแล้วค่อนข้างสูสีค่ะ
กว่าจะได้แต่คะคะแนน
หยงเหยินครับบล็อก
พอค่ะ
บล็อกโดยหมายเลขสิบสองนะคะเซนเตอร์ของทางทีมไต้หวัน
ไปเลย
อ้าวบอลไปแล้วค่ะ จะ fast break ได้ไหมไม่ ไม่ถึงห่วง หมายเลขเก้าเข้า ชูดแล้วค่ะ
ชามาริน จันยิง
น้องตา
สาม
สิบแปดต่อสิบห้าค่ะ เรานำอยู่นะคะ
เดี๋ยวไปลง YouTube ด้วยเดี๋ยวจะไปคอมเมนต์ไปด่าเสียงตบมือใครวะ
หมายเลขสิบเอ็ด
รำคาญเสียงตบมือที่ผ่านไปดูไม่มัน
ชูดไม่ลงนะคะ ตอนนี้เราต้องช้าลงแล้วค่ะ ช้าลง ถึงห่วงแล้วลงแล้วโอ้สวยงามมากลูกนี้มีหมุนตัวลงด้วย
โอ้โห โหโตครับ เลแบ็กลงไป
มันเกินสิบนาทีแล้วดิ
ขอเวลานอกโดยทีมไต้หวันค่ะ
ยงเหยินชู from ไต้หวัน
โอ้ยดูของเขามีภาพ
แต่ All Star Sponsor นำอยู่นะครับ
มีอะไรอย่างงี้ดูของเราไม่
ยี่สิบ หยงเหยิน ห้า
นั่นน่ะมีน้ำหวานด้วย
quarter
เออดูของเราไม่มีอะไรเลย
แรก
ผู้ฝึกสอนสองท่านของทางทีมออลสตาร์ก็ค่อนข้างจะ
ได้ลงแข่งก็รู้แล้ว
อันนั้นเขาใช้ไว้บอร์ดแล้วเราใช้กระดาษ
สบายสบายสบายไหมคะ
เออดูของเขามีเออมีพาสเตอร์อะไรอ่ะ
หัวหน้าของศูนย์อาจารย์ณรงค์กิจธรรมยงนะครับ
บอสบอสบอสของของเขาว่าโค้ชใช้ไว้บอร์ดเขียน
อาจารย์ธนพงศ์ รุ่ง
เออของ
แล้วเรา
สาง
เขาใช้
ใช้กระดาษ
และอาจารย์
อันนั้น
เขียน
ดิเรก
ใช้อะไรอ่ะลูกฟูกแล้วเอา
ท่านหลวงเล็กเลี้ยวอาจารย์ดิเรกพี่ตั้มนะ
แผ่นสนามมาแปะ
ดูของเราล่ะ
ของเรากระดาษ
แล้วก็เอาหมุด
กระดาษ
อาจารย์สาโรจน์ผู้
มาปัก
เออพูดมาฝาก
ยืนยงครับหมายเลขห้า
เออ
ใจ
เอามาเป็นระดับแล้วก็หมุดมาปัก
อาจารย์พิเชษสันทนพิทยากร มาดูครับ All Star Sponsor ยี่สิบ หยงเหยิน สิบห้า
ไปชมกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งนาทีกับเจ็ดวินาทีเท่านั้นเองนะคะ
เอาได้อีกสักสิบแต้ม
ทีมสพทออสตาร์รวมดาว
เริ่มเมื่อยแล้วเด็ก
ของนักเรียนสพทเรานำอยู่นะคะยี่สิบต่อสิบห้าค่ะ
ได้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  สู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ
นี่ครับบุษบาบัวบานครับหมายเลขสิบห้าแต่ว่าหมายเลขเจ็ดตามบอลยังอยู่ แล้วก็ตัดบอลได้ครับคุณโบ
ตัดบอลได้แล้วระวังไม่เอานะคะ
จะขึ้นลูกนี้โดนฟาวล์
ทีมหยงเหยินนะคะทำฟาวล์ค่ะ เราจะได้ชูตสองคะแนน
ชูดเลยค่ะชูด
คุณนกนี่ก็เป็นอดีตนักบาสเกตบอลนะครับ
อาจารย์
ซึ่ง
ค่ะ
รักอาจารย์สาโรจน์อย่างที่ผมว่า
อาจารย์ไปแล้วก็ค่อยไป
มีความหลังกันอยู่
ฮะ
หยงเย็นครับพาบอลขึ้นมาในแดนของวงออสตาร์
ดูชนีเบอร์เก้า
ยี่บอกว่ายี่
สปอนเซอร์
ดูเบอร์เก้าอ้วน
เด้อแย่งแย่งบอลดีมากอ่ะ
หยงเย็นโดนตีลูกนี้ฟาวล์
ทีมหยงเหยินนะคะก็จะมีหมายเลขสิบเอ็ดกับหมายเลขสี่เนี่ยนะคะส่วนมากจะเป็นคนพาบอลก็คือตัว
ดูหมายเลขเก้าของประเทศไทยว่ะ
แย่งบอลดีมากอ่ะ
ดูเด้อบวมเวอร์
ข้าง
ตัว
ฮะ
หนึ่งเจอหมายเลขสี่มันจะ
ตัวแย่งบอลอ่ะ
ฮะ
เป็นการแชร์
ตัวแย่งบอลอ่ะเบอร์เก้าอ่ะ
ไม่บวมมาก
สังเกตเบอร์สิบสองนะครับ
บวมมาก
ตัวใหญ่มากเป็น
หมายเลข
นั่นแหละ
เซนเตอร์
เก้า
ใช่เป็นเซนเตอร์ซึ่งอายุแค่สิบห้าเท่านั้นเองนะคะสำหรับทีมนี้
แย่งบอลดีมากอ่ะ
สู้ลี่
คนอื่นไม่ค่อยแย่ง
อ่าหลุดบอล
จือ
บอลอ่ะวิ่งตามบอลอย่างเดียวอ่ะ
นะคะ
รองเท้าลื่นค่ะรองเท้าลื่น มันผิดพลาดทางเทคนิค
เหลือสามสิบวินาทีสุดท้าย quarter แรก
อีกสองคะแนน
ชูดลงไหมไม่ลงนะคะบอลได้เป็นหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ
เหยียบเส้น
เหลือยี่สิบสองวินาที
เอ้า บาสเหยียบเส้นได้ไม่ใช่เหรอ
twenty-two second for first quarter.
วอมเวอร์เบอร์ก้า
จำคิวลูกนี้ไม่ลง rebound ไม่ได้ครับ ออสตา
ชูดเองก็จะหมดเวลาแล้วเจ็ดวินาที
แล้วก็ต้องให้นักเตะฝ่า
ดีมากเลยได้ฟาวล์อีกหนึ่งครั้งนะคะ
ดีมากเลยค่ะ
หรือที่แอคชั่นครับได้ชูลูกโทษสองครั้ง
ทำไมเราได้ฟาวล์บ่อยๆ
ในการเล่นบาสเกตบอลนะคะ
หรือคิดไปเอง
ที่สำคัญที่สุดคือการชู้ตลูกโทษแล้วก็ blocking out ถ้าเกิดมีการ
เอาคืนเอา คืน
blocking out ได้ทุกครั้งและชู้ตลูกโทษลูกโทษได้ทุกครั้งนะคะ มีสิทธิ์ชนะเลยค่ะ
แมตช์ครั้งนี้ก็
ง่ายๆ
ก็ต้องขอขอบคุณทางสพฐนะครับแล้วก็ทางเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ ขอบคุณผู้ฝึกสอนทุกท่านนะครับอาจารย์กิษณะ
สู้ค่ะ เข้าเข้า โอ้
อาจารย์สานุรักษ์ อาจารย์อนุสรณ์นนท์อาจารย์
หมดเวลา
เวลาใน quarter ครับ
ทีมไทยนำอยู่นะคะ
ออสตาสปอนเซอร์ครับ